สวีดัสสวัสดีใครหลายๆคนด้วยละกัน สวัสดี FC ตัวน้อย สวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้ที่มาออกมาทำคลิปนะครับ ก็อาจจะมาออกมาขอบคุณนะครับ ครบ 100 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงจะเป็น 100 sub ที่น้อยๆหรือว่าน้อยสำหรับใครหลายๆคนนะครับ แต่คือถ้าเราแบบ ตั้งใจทำแล้วมันแบบมันได้ตามที่เป้าหมายเราตั้งไว้นะครับ การทำ YouTube มันมีความเสี่ยงอยู่นะครับ มันจะดังหรือไม่ดังมันอยู่ที่เรานะครับผม ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการ donate ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม ก็ วันนี้ก็อาจจะมาแค่ทำคลิปนะครับ ขอบคุณเพราะมันแค่ 100 sub แรกนะครับ เหมือนเป็น 19 นะครับ ที่ได้9ทำ YouTube นะครับผม ก็ถ้า ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผม จนถึง 1,000 sub นะครับผม เดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมนะครับ ให้ทำกันผมก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกิจกรรมนะครับ ครบ 1,000 Subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วนกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีรอครบ 1,000 sub นะครับผม ก็วันนี้มีคลิปวิดีโอนะครับผมที่ทะลุ 1,000 วิวนะครับผม จะเป็นคลิปนี้นะครับผม ที่ผมขึ้นไปให้ตามนี้เลยนะครับผม ก็ทะลุ 1,000 วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ 1,300 ครั้งนะครับผมที่รับชม ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปผมแล้วก็กดติดตามนะครับผม ก็ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากก็อาจจะมาขอบคุณ FC ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มากดติดตามนะครับผม ก็ ใครที่ดู stream ผมก็สามารถไปรับชม stream ได้ประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ ผมจะเริ่ม stream นะครับ จบที ลง stream นะครับผมอาจจะประมาณสัก 5 ทุ่มนะครับ 4-5 ทุ่มนะครับผมบางทีอาจจะมีต่อให้นะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจนะครับ ติดตาม story ในเมืองโนวันไปนะครับ ถ้าจบจาก โลโนวันจบจากเมืองโนวันไป ก็อาจจะหันมาทำคลิปปกตินะครับ อาจจะไม่ได้ stream นะครับผม ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่ติดตามผมมาจนครบ 100 subscribe นะครับผม ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ก็แล้วเจอกันนะครับ ใน stream นะครับ สามารถไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม แล้วเจอกัน วันนี้ขอ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย